สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกหนูอยากจะแนะนำตัวหนูค่ะหนูชื่อจินุหยินค่ะ เป็นระดับไดมอนด์มาจากพม่าค่ะ แล้วก็ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของพม่า แล้วก็มาพบกับเพื่อนๆ ได้มาให้แรงบันดาลใจ ให้ทุกคนได้สำเร็จอย่างที่หนูสำเร็จมาค่ะ ค่ะในวันนี้หนูก็ได้มาพบกับเพื่อนๆที่นี่ในหัวข้อก้าวขึ้นมาเก่งค่ะ Rising to Strong ค่ะ เพราะว่า คนเราถ้าเราอยากจะสำเร็จเราก็ต้องแข็งแกร่งก่อนค่ะ หนูก็อยากจะ ก่อนที่หนูจะ ก่อนแรกหนูก็อยากจะขอบคุณมีผู้คนที่หนูอยากจะขอบคุณค่ะ ก็เป็น คุณหมอสิทวีแล้วก็อาจารย์นพกิจที่ได้เปิดโอกาสดีๆ ได้มีโอกาสดีๆ แล้วก็บริษัทดีๆ ไปสู่พม่าค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ คนนี้ก็จะเป็นพ่อของหนู เหมือนกับพี่ชายก็ใช่ แล้วก็พ่อก็ใช่ในธุรกิจนี้ค่ะ ก็คือพี่เบิร์ดค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ถ้าไม่มีเขาวันนี้คงไม่มีหนูค่ะ นั่นก็คือเป็นผู้นำโอกาสนี้ให้กับหนู พี่ป้าป้าแรกก็ได้เหรียญสอจากพม่าค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้หนูก็อยากจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องของหนูก่อนค่ะ ก่อนที่หนูจะทำ Successmore หนูก็ทำไมหนูทำ Successmore หนูก็อยากจะสำเร็จค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะ อยู่ที่พม่าแต่ว่าไม่ใช่อยู่ในเมืองใหญ่เลยค่ะ อยู่ที่พม่าก็จะเป็นต่างจังหวัดเล็กๆที่ไกลกับย่างกุ้งค่ะ ที่ทุกคนรู้จักพม่านี่คือย่างกุ้งใช่ไหมคะ ค่ะย่างกุ้งไกลมากค่ะ ต้องเดินทาง1 คืนแล้วก็1 วัน ค่ะ ตอนนั้นที่ หนูบ้านอันนี้เป็นที่บ้านของหนูก็จะมีเป็นอยู่ในแถวภูเขาค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นเส้นทางที่เดินไป ที่จังหวัดของหนู ไม่ใช่ว่าเส้นทางที่หนทางที่มันดีมาก ก็ลำบากมากค่ะ ต้องไปหนึ่งคืนหนึ่งวันนี้ต้องลำบากมากค่ะ ก่อนจะไปถึงที่บ้านของหนู แล้วก็อันนี้เป็นบ้านของหนูค่ะ ที่อยู่ที่น้ำแสน ที่ข้างล่างก็จะเป็นปูน แล้วก็ข้างบนจะเป็นไม้ค่ะ แต่ในห้อง ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรอกไม่มีอะไรมากมาย ก็จะเป็นห้องเปล่าๆเลยค่ะ ก็พ่อแม่ทำไมหนูอยากจะสำเร็จ เพราะว่าพ่อแม่ของหนูส่งพ่อแม่ของหนูก็เป็นคนที่แบบว่า อยากให้หนูสำเร็จมาก เพราะว่าพ่อเป็นคนทำเป็น คนทำก่อสร้างค่ะ แล้วก็แม่เป็นคนค้า เขาก็ทำงานหนัก แล้วก็อยากลำบากมาก อยากให้หนูสำเร็จแล้วก็เรียนจบค่ะ เพราะอย่างนั้นก่อนที่หนูจะไปเข้า มหาวิทยาลัยหนูก็คิดมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเข้า มหาวิทยาลัยแล้ว เราจะได้มีเงินเดือนดี นี่จะเป็นงานอะไร แล้วก็หนูก็ไป ทำไปเพื่อนยังไงคะไปเรียน ภาษาต่างชาติค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะติดต่อโลกให้ง่ายกว่านี้ค่ะ แล้วก็ หนูเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยค่ะ เพราะว่าเมืองไทยก็จะเป็นเพื่อนบ้านของพม่า วันหนึ่งหนูก็คิดว่าจะมีโอกาสดีๆ จากประเทศไทยค่ะ ก็เลยหนูก็เรียนหนักมาก แล้วก็ขยันมากด้วยค่ะถ้างั้นหนูก็พูดภาษาไทยได้ค่ะ ตอนที่หนูจบเรียนแล้วก็หนูก็ ไปทำงานเป็นคนแปลภาษาค่ะ แล้วก็คนแปลภาษานี้ถ้าที่พม่าก็ได้เงินเดือนดีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องรับผิดชอบมากค่ะ จะเอาภาษาอื่นมาเป็นภาษาของเราหรือจะเอาภาษาเราแปลเป็นภาษาอื่นก็เราต้องรับผิดชอบมากค่ะ ก็หนูก็วันๆได้เป็นเพื่อนกับ dictionary ทุกวันไม่มีเพื่อนมีแต่ dictionary ค่ะ เป็นเพื่อนอยู่วันๆก็เลย ค่ะหนูอยากมีเงินหนูอยากรวยหนูอยากสำเร็จ เพราะว่าหนูอยากให้พ่อแม่มีบ้านดีๆ ให้อยู่แล้วก็มีชีวิตดีๆด้วย ค่ะ จนวันหนึ่งหนูก็ได้พบโอกาส Successmore เพราะว่ามีพี่ป้าป้ากับพี่ดิเลนซอมาแนะนำให้ Successmore ก็ค่ะเพราะว่า Success ก่อนที่หนูฟังแล้วก็หนูได้พบกับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็บอกว่า Successmore ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราเป็น Diamond แล้วจะมีชีวิตดียังไง แล้วก็เป็น Diamond แล้วที่รายได้จาก Diamond เราทำให้ความฝันเราเป็นได้ค่ะ ก็เลยหนูก็มีแค่ ก่อนหนูก็คิดอย่างเดียว หนูอยากจะเป็น Diamond ที่ Successmore ค่ะ ค่ะ เพราะที่แต่หนูอยากเป็น Diamond แต่ว่าหนูไม่มีประสบการณ์ค่ะ ในธุรกิจเครือข่าย ก็เลยหนูตอนแรกหนูอยากจะทำอะไร หนูต้องทำอะไร หนูก็ต้องเรียนค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีประสบการณ์ไงคะ หนูต้องเรียนค่ะ ถ้าหนูเรียนแล้วเราต้องแข็งแกร่งที่เราเรียนค่ะ เราเรียนจากไหนก็จะมี Successmore มีเรียนให้เราทุกทุกเรียนเลยค่ะ ก็จะมี Start Your Business Worldwide เหรอ Five Level of Leadership Academy How to Make Money Course ก็ที่นี่ก็จะเป็น Get Start ค่ะ แล้วก็ Power of System จะมี Product Training เหรอ Inspiration แบบนี้ที่พม่าก็มีด้วย แล้วก็จะมี VIP Restart แล้วก็ Tool และ System ค่ะ ที่จะช่วยเราแล้วก็ที่จะสอนให้เราสำเร็จได้ในงานนี้ค่ะ หนูก็ต้องเรียนจากพี่เบิร์ดค่ะ พี่เบิร์ดก็เป็นโค้ชที่ดีมาก ที่สอนให้ทุกอย่าง แล้วก็ ดูแลทุกทำในเรื่องงานดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้นำของหนูก็จะเป็น upline พี่ป้าป้าด้วยค่ะ พี่ป้าป้าก็เป็นคนที่ดีมาก แล้วก็ดูแลหนู แล้วก็ช่วยหนู ถึงหนูมีมาได้วันนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์นพกิจวิทยาวิจิตรค่ะ หนูทำไมหนูอยากจะสำเร็จความฝันของหนูทำไมชัดเจนขึ้น เพราะว่าเป็นโค้ชเป็นเพราะว่าหนูได้เข้า Start Your Business Worldwide ค่ะ Start Your Business Worldwide ทำให้หนูได้รู้ว่าหนูเกิดมาเพื่ออะไร หนูเกิดมาเพื่ออะไร แล้วก็หนูอยากจะสำเร็จนี้เพื่ออะไรค่ะ หนูก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ที่ประเทศไทยก็จะมีอยู่แล้ว แต่ว่าทุกคนได้เข้าหรือยังคะ ค่ะ ถ้ามีอยากให้ทุกคนเข้าค่ะ เพราะว่าเรียนอันนี้มันเปลี่ยนชีวิตหนูไปมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Start Your Business Worldwide ที่จัดที่พม่าค่ะ แล้วจะมี หนูก็จะชวน downline ไปเรียนด้วย แล้วก็เรียนด้วย upline ทุกครั้งเลยค่ะที่มี Start Your Business with Y ที่พม่า แล้วก็จะมี Five Level of Leadership Academy ก็จะเป็นเรียนที่แบบว่าเราเป็นผู้นำเราต้องเป็นผู้นำยังไง เราต้องนำเราเป็นผู้นำดียังไง ก็มีด้วยค่ะ หนูก็ได้เรียนจากนั้น แล้วก็มีอีกค่ะ ก็เป็น CEO ของเราเป็นก็คือดรสิทวีค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็ได้มาสอน โค้ชว่า Coaching Bronze and Up ค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็น่าจะมีอยู่ใช่ไหมคะ Coaching Bronze แล้วก็มีทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ ทุกเดือนเลยใช่ไหมคะ ค่ะจะมีอยู่แต่ที่พม่าไกลๆทีจะมีอยู่หนึ่งครั้ง หนูก็เราก็ หนู ค่ะ ค่ะหนูก็อิจฉาคนไทยมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะสำเร็จ เราอยากจะสำเร็จที่พม่าเราไม่มีโอกาสดีๆไงคะ เรารู้ Successmore จะทำให้เราสำเร็จได้ แล้วก็ต้องเรียนทุกครั้งเลยค่ะ ที่มีต้องเรียนอะไรเราก็เรียนไปทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ที่เมืองไทยถ้ามีงานแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งชอบไหมคะ อยากจะเรียนไหมคะ แล้วให้เวลาได้หรือเปล่าคะ คนที่ให้เวลาไม่ได้มีอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามีก็บอกเขาไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีเวลาก็ทำงานที่ไม่มีเวลาไปตลอดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็หนูก็จะเรียนไป ที่จะมีคอร์สที่ดีพี่เบิร์ตก็สอนไปทุกอย่าง แล้วก็จะมี เรื่องค่ะ แล้วก็จะคุยเรื่องงานหรือจะทำเป็น ค่ะกับ upline พี่ป้าป้าแล้วก็พี่ติเรนสอนด้วย แล้วก็หนูเรียนแล้วเรา strong ที่เราต้องเรียนรู้แล้ว แต่ว่าเรียนรู้อย่างเดียวก็ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่สำเร็จได้ เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้แล้ว ที่เราเรียนรู้ไว้เราก็ต้อง action ต้องลงมือทำค่ะ คนเราเรียนรู้อย่างเดียว ไม่ลงมือทำก็สำเร็จไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องลงมือทำด้วยค่ะ เราก็ต้องแข็งแกร่งในที่ลงมือทำเพราะถ้าเราจะลงมือทำแล้ว Successmore ก็มีให้ทุกอย่างที่จะช่วยเรา 24 ชั่วโมงค่ะ ก็คือเป็น tool จะมี tool หรือ system ทุกอย่าง ที่จะช่วยเรา เพราะว่า upline ของเรา เขาก็อยากให้เราสำเร็จอยู่แล้ว เขาก็จะสอนให้เราทุกอย่าง เพื่อทำให้เราสำเร็จ แต่ว่า upline ของเราไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอกค่ะ ที่จะอยู่กับเรา ที่จะอยู่เคียงข้างเราตลอดก็คือ สิ่งที่เขาสอนไว้ ความรู้ที่เขาสอนไว้ให้เราค่ะ เราก็ต้อง ค่ะ แล้วก็ต้อง action ไปเองค่ะ แล้วก็ต้องทำเอง เพราะอย่างนั้นถ้าเราต้องลงมือทำแล้ว หนูก็ก่อนที่หนูจะลงมือทำหนูเรียนรู้จากพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตจัดประชุมยังไง พี่เบิร์ตจัด VIP Restart ยังไง แล้วก็พี่ป้าป้าด้วย upline ของหนูเขาพูดยังไง แล้วก็เขาสอนยังไง หนูก็เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ทุกอย่างหนูก็เรียนข้างหน้าเลยค่ะ อยู่ข้างแถวหน้าเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าหนูเรียนรู้แล้ว หนูต้องลงมือทำก็ลงมือทำด้วย วันนี้ก็จะมีหนูจะจัดประชุมเล็กๆ หรือประชุมใหญ่ๆ ในหลาย ๆ จังหวัดหนูก็จะจัดเองค่ะ จะมี Restart ที่ย่างกุ้งก็มีด้วย แล้วก็มันเดเลย์จะมีบาโก อันนี้ก็เป็นต่างจังหวัดที่ไกลมากเลยค่ะ ไม่ได้อยู่แถวที่ย่างกุ้งหรอกค่ะจะต่อจะไปที่หนึ่งแล้วก็ไปที่หนึ่งนี้ต้องใช้เวลานานมากค่ะ แล้วก็จะมีที่น้ำสันด้วย แล้วก็ใต้จี มีโฮมาลีน ถ้างั้นเราลงมือทำแล้ว เราเรียนรู้แล้วลงมือทำแล้ว แล้วต้องทำอะไรอีกในเรื่องงานนี้เราทำอย่างเดียวยังไม่ได้หรอกค่ะ เรารู้อะไรเราก็ต้องผ่านทีมงานด้วยค่ะ เรารู้อะไรเราสำเร็จเราก็ต้องผ่านความสำเร็จให้กับ downline ของเราด้วย ให้กับทีมของเราด้วยค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูเรียนรู้จาก upline ของหนูมาแล้ว หนูเรียนรู้ยังไง หนูก็ต้องเป็น คนสอนให้ทีมงาน คนสอนให้ทีมงานค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูก็ ต้องจัด Restart เป็นเอง แล้วก็ต้องทำ4S44 system หรอ เราก็ต้องสอนได้เองค่ะ ค่ะ เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นก็จะเป็นแบบว่าเราทำแล้วทำแล้วก็ส่งต่อ เราทำยังไงเราก็สอนต่อ แล้วก็downline ของเราทีมของเราเขาก็จะสอนจากเราแล้วก็จะทำแบบนั้นเราก็ต้องเป็น action and duplication ในงานนี้ค่ะ ในธุรกิจนี้ค่ะ แล้วก็สำเร็จได้เร็ว แล้วก็มีเราทำยังไง แล้วก็จะมีคนที่ตามเราจะเป็น key leader ของเราทำตามเราค่ะ เพราะว่าเขาก็อยากจะสำเร็จ เพราะอย่างนั้นเราก็ต้องสอนให้เขาต้องมี leader ต้องสอนให้ leader ไป ที่นี้หนูก็มี leader ที่ร่วมงานกับหนู แล้วก็เชื่อฟังหนู แล้วก็อยากจะสำเร็จมากค่ะ จะมีหลายๆคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่พม่า อันนี้เป็นพม่านะคะ จะมีเนปิดอแล้วก็มิจินา แล้วก็ เนปิดอด้วย ตลีด้วย อันนี้ก็จะเป็น leader ของหนู key leader ของหนูคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าซิมมาซุยค่ะ แล้วก็จะมีตองจี เปิดสาขาเดือนที่แล้วเองค่ะ สาขาใหม่ที่พม่า ตองจีค่ะ จะมีปูปูแล้วก็พูพวยด้วย อันนี้เป็น key หลักของหนูในเรื่องงานในงานนี้ค่ะ และที่ปะโกก็จะมีเตนซาโจ อันนี้เป็นชื่อพม่า ชื่อพม่านะค่ะ แล้วก็มีอีกค่ะ หลาย ๆ จังหวัดค่ะ